สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ครับพี่น้องบ้านเฮามีงานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับผมเป็นการเลี้ยงฉลองนะครับผมส่งทีมงานนะครับผมอ่ากลับประเทศไทยนะครับผมได้ทำการทำงานนะครับผมอยู่ประเทศเกาหลีเสร็จสิ้นกันแล้วนะครับผมก็เลยมีการเลี้ยงฉลองนะครับผมลาบงัวขัวไก่ครับพี่น้องตามวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับมึงพี่น้องนี่ครับพี่น้องคือชีวิตของแรงงานไทยนะครับผมที่อยู่ต่างแดนนะครับผมนี่นะครับผมพี่น้องมีรุ่นเก่าไปรุ่นใหม่ก็มานะครับเนาะอันนี้นะครับผมพี่น้องก็เป็นงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะสำหรับนะครับแรงงานที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะครับผมวิถีชีวิตนะครับผมการอยู่การกินนะครับผมของแรงงานอีสานบ้านเฮานะครับเนาะก็สิเป็นวิถีชีวิตแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับก็สิเป็นวิถีชีวิตแบบว่านะครับผมเวลามีการมีงานนะครับผมก็ต้องมีนะครับผมลาบงัวนะครับเออลาบงัวซอยจุเหล้าขาวเหล้าไหไก่โตนะครับพี่น้องนะครับอยู่ประมาณนี้เลยนะครับพี่น้องเหมือนกับพี่น้องว่าเป็นตาแซ่บบ่ครับเนื้อสดสดนะครับพี่น้องเนื้อเกาหลีอย่างสดเลยนะครับเนาะนี่พี่ไหนมาสเตอร์เชฟเขาว่านะมีการห่อพร้อมเขาเอิ้นว่าผ้าขี้ริ้วห่อตับนะครับพี่น้องเนาะจ้ำแจ่วขมๆโอ้ยหยดติ่งๆเลยโอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยขนาดผมเบิ่งคลิปนี่มาบรรยายนี่ผมก็ยังเอ่อน้ำลายไหลเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเนื้อเนื้อนี่สดคักอีหลีนะครับพี่น้องนะครับผมสุดยอดเลยครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องเป็นวิถีชีวิตของแรงงานอีสานบ้านเฮานะครับที่มาทำงานแล้วก็เอ่อครบกำหนดตามระยะสัญญาที่เฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลีแล้วนะครับเนาะนะครับผมไปครับพี่น้องไปชมบรรยากาศเบิ่งครับผมครับพี่น้อง
หยาบปะเนี่ย
แต่ว่าหยาบก็นั่นล่ะเราจะพวกมันเนาะ
ไก่ยังไม่
มันมีหยังกินบ่ได้งัวน่ะบ่กินบ่เจ้าของเรางัว
อย่าบอกเด้ออย่าบอกเด้อน่ะ
กินมันเด้
แย่กว่ามันเลี้ยงเลยเกียบกินอะไรนะกินเนี่ย ว่าเกียบคนบ่เลย เกิดวันนั้นเกิดวัน
อืมใจเย็น
โอ้ยบ่ได้เปิดที่นี่ไงเปิดอยู่ เปิดอยู่นี่ก็จะผมเลย เนื้อสดๆนะครับ ดิ้นดึกๆๆๆเลยครับ อันนี้บ่าวเท้าอันนี้บ่าวข้อศอกครับ แต่เอาทางสารถเลยได้เนาะ
กินด้วย
ต้องกินหกโมงยังไม่ได้
น้อยยัง
นี่มากินสองคนสามคน
เอาแม่มาแม่พี่น่ะรู้เลย
มาเด้อครับเด้อ
รู้ป่ะ อ่ะ เอาเล่น เอามาแล้วบ่แล้วรถบ่ อ๋อกูน่ะมึงรู้ป่ะ
ตามยังหวานเลยจันเมก
พอดีเกี่ไก่ป่ะน่ะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย พอดีละกันมัน
อืมอืมอืม อ่าพอดีมาหอดลาบแล้วพอดี
ยัง ฮะ เข้ม
ไม่
แข็ง
มันเนื้อเอ็น
ไปแล้วลวกสูงเนาะ
มันจะเอ็น
มันต้มก็ต้มเปียที่น่ะ เนื้อเหนียวต้มเปื่อยจ้ะ
พอดีแล้วพอดีแล้ว
กินไม่ตรงไหน
พอดีที่ไหน ไม่ได้กินยาง
อืม
ยังนี่แหละมันต้อง
ใช่ไหม
อรรถรส
จังเลย อืมบ่อยๆมันเนี่ยว่าตอนไงมันเนี่ยเนี่ย
มันก็มาซอยอีกว่า
ใส่ลาบอ่ะไอ้ไส้
ใส่ใส่ละ เอ็นไงเอ็นไง
ไม่ใช่
อืม
มาซอยแม่มาซอยจุแม่เนี่ย
มาแม่เอ็มซียายา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มามามา
ตึงเลย
บ่แม่นเอ็นซี่โมง
มาของจานแม็กมามา
เสียใจแล้วเมื่อมาหวานขนาดได้ตับอ่ะ
โอ้ย
เป็นมื้อนี้เป็นมื้อที่กินแซ่บแล้วก็กินหลายที่สุด
แก่นี่บัก หานี่มันมักตับดิบว่ะ บักย่าไหม
เราเรียนของเนี่ยเราต้อง
มักตับมักในมักตับดิบเหรอ
ท่านมักซอยจุจังสิใครอยู่มันนั่งแหนเหมือนพ่อแห้งเลย นั่งแหนตับดูห้อย
ใครใครอยู่ยังยังซอยอยู่
เออยังซอยยังใคร
โอ้ยย่านโพด
เออก็นั่งแหนเอาห้อย
โอ้ยนี่นี่มันกินอยู่โอ้ย
มีเว่ากันบ่ได้ก็ได้นั่งแหนดิน้ำ
เสือมัน
ตับงัว
ขั้นมาพาของไป
ตับงัวตับหมูยังโอเคธรรมดาอยู่มันเลยเจอตับหมาที่มันสั่ง
โอ้ยตับหมาหมูก็กินมาแล้ว
นั่นแหละ
อยู่บ้านกับหัวมัน
ตับหมาที่ล่ะดูดดังตามมุนหลวยเขาว่า
กับหัวไม่เอ่ยกับหัวไม่ดูดสมหัวมันเนาะ
ต้มหัวหมาว่าปุ๊บดูดดังแล้วตูบดูดตามมุนหลวยเขาว่านั่นว่า
เออเนื้อเสียดมันไม่
นี่แหละครับพี่น้องครับผมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเอามาฝากพ่อพี่น้องกันนะครับเนาะสำหรับแรงงานครับผมที่เขามาใหม่ครับผมกะนะครับผมฝากคลิปนี้ไว้นะครับผมเป็นมิตรภาพดีๆนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านที่มาอวยพรนะครับเนาะให้กลับไทยโดยสวัสดิภาพครับผมขอบคุณครับสำหรับมื้อนี้ครับผมบ่าวสารคามลาไปก่อนสวัสดีครับ